เส้นเนี่ยเออยาว
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางออกไปอ้อมเข้าอีกทางนะครับ อันนี้จะเป็นไร่ไร่อ้อยของชาวบ้าน เนี่ยครับ
มึงทำบุมแมลงเนี่ยนี่ตัว
คือว่าทางที่จะเข้าไปข้างในเนี่ยทางทางมันขาด โดนน้ำป่าซัดนะครับ แต่เราต้องอ้อมไป ก็ไม่รู้จะถึงกี่โมง ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสองโมงครึ่งแล้ว <laughs> พอดีเราเห็นวิวสวยก็เลยจอดรถถ่ายกัน อืม เนี่ยครับผม
เดี๋ยวกูยืนตรง
ไป
ตรงกลางอ่ะกดค้างอย่างเดียวใช่
เดี๋ยวเรา
เออ
ไหม
โอเค
รีบไปดีกว่า เดี๋ยวจะมืดก่อนนะครับไป ร้อน ร้อนอยู่นะครับ ร้อนอบอ้าวอยู่ อืม ตอนนี้กำลังจะแบกของ
แล้วเมนูของกู
นี่ครับ ขึ้นไปกลางตรงนู้น
ที่สภาอยู่เนี่ย
ไป
ถือได้ปะ ได้ ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูถือนี่ไป มีกันไหวไหม
เดี๋ยวเราจะขนของก่อน
โอเค กระเป๋าค่อยมาเอา
ไม่เก็บหน้า <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ไป เดี๋ยวกางเต็นท์แป๊บนึงครับ
ผักเพิ่มให้
เออ
เป็นไงครับเชฟ
ยุงจ้ะ
<laughs>
ยุงกัดค่ะ
ยุงกัดเนี่ย มืดตึ๊บเลยครับ โอ้โห
เอา เปิดไม่ได้ขอบคุณ
อืม เมนูวันนี้เราจะทำ
ใส่อะไรบ้างนะ จะผักอะไรบ้าง
จุ่ม ใส่น้ำมันหอย
แล้วอะไร
แล้วก็รากผักชีไม่มีก็ไม่เป็นไร
มี
แล้วก็มีอะไรบ้างวะ
เนี่ยแม็กกี้นิดนึงก็ได้
หัวฝาเขียว
อืม
อ๋อฝาเขียวแม็กกี้ไม่ต้อง
กับพริกไทย
ใช่พริกไทย
เอาอะไร
เอาเลยใส่เลย
สามอย่างนี้นะ
อ่ะ โอเค
ไม่หรอกอย่าว่าเด้อ
<laughs> จะบอกว่าไม่มีสัญญาณเลยนะครับเนี่ย
โรยไปเลยมึงเยอะๆน้ำมันหอย
ไม่มีเลย เดี๋ยวเราจะทำจิ้มจุ่มกินกัน
มึงถั่วฝักยาวมีเหลือให้กูแก้มด้วยใช่ปะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่ง ทูมทูมูฟนี่คือหมดสิทธิ์เลย
นี่
มึง
มีแต่ เอ เอส ก็คือต้องไปตรงนู้นเลยครับข้างหน้าเลย
อย่าลืม อย่าลืมชิมนะกูจะ
อืม
ชิม
สี่ดอก ไฟเขียวเยอะปะ
เหมาลานกลางเต็นท์ครับนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่าย
ใส่เลยมั้งมันเยอะ
ให้ดูครับว่าพื้นที่เป็นยังไง
เพราะเดี๋ยวมันไปลงในน้ำไง เป็นไรหรอก
อืม
โอเค
อืม เข้าใจ พอปะ
พอแล้ว
พริกไทยอะ
อืม
ใช่
ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
สองทุ่มค่ะ
ตอนนี้เวลาสองทุ่มนะครับ เราเพิ่งได้กินข้าวกัน ซึ่งเมนูของเราคือจิ้มจุ่ม <laughs> อืม นี่นะครับ
อุ้ย อุ้ยตะเกียบมันไม่ค่อยติด
จิ้มจุ่ม วันนี้ก็ขับรถมาตั้งแต่สิบโมงถึงนี่ห้าโมงเย็น
แม่
<laughs> ทางขึ้นจะเป็นทางออฟโรดนะครับ ประมาณสิบกิโล สัญญาณไม่มีเลย คือรถเก๋งมาไม่ได้ ถ้าคือถ้าแนะนำมานะครับ ต้องเป็นรถยกสูงครับ อย่างเช่นรถกระบะ ถ้าเป็น โฟร์ wheel ยิ่งดี อันนี้คือเจ้าหน้าที่เขาบอกผมมานะครับ อืม อันนี้ แม่ครัว กับภาระสีเขียว
ภาระเหรอ
โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ
นี่คนละจานน่ะ
อันนี้เออผมลืมบอกนี่ มีเจ้าถิ่นมารับด้วยนี่ ไงลูก น้องหิวนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ เหมาลานนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดินไปสุดลานก่อน <laughs> ไม่มีใครมาเลย โอ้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  อืม เพราะว่าวันนี้เพิ่งเปิดวันแรกนะครับ หลังจากปิดไปนาน แต่ถ้าใครจะมาที่เนี่ย ต้องมีฉีดวัคซีนครับผม ซิโนแวคสองเข็ม แอสตราอย่างน้อยเข็มหนึ่ง ครับ แล้วก็ต้องมีใบผลการฉีดยืนยันมาด้วย ไม่งั้นอาจจะเข้าไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆ นู่นครับ เต็นท์ของเราที่เรากางกัน อันนี้คือสุดทาง ของลานกางเต็นท์นะครับ สุดอยู่แค่นี้ นี่ก็จะเป็นไร่ของชาวบ้าน นี่ครับ มีหมอกด้วย เมื่อคืนถ้ากลางตรงนี้ก็จะวังเวงวังเวงหน่อย <laughs> เนี่ยครับสุดทางแล้ว ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราเดินกลับไปกินข้าวกันดีกว่าครับ โอเคครับพี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาครับ
อ๋อพี่พีทฟังไม่ได้หรอกเพราะหนูหยิบออกมาหนูก็เอาไว้ในเต็นท์
เอาเหรอ
ไม่ได้เอามาใส่ในนี้ ยอดอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่อยู่กระเป๋าละ
<laughs> ไป
ไม่เอาอะไรเลยมุมสมองไม่เลย
เดินขึ้นยอดเขาเทวดา ประมาณเท่าไหร่เดินขึ้นโลนึง <laughs> โลนึง เดินไปโลนึง เอ้ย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  กล้อง เดินเข้าไปในหมู่บ้านคนนะครับ อันนี้คือทางลง ทางลงไป เดิน เดินตรงไปเท่าไหร่นะแกพี่เขาบอกอะสามร้อยเมตร
แต่มันแสงมันถ่ายไป เดี๋ยวถ่ายตรงนู้นแหละ
ต้นไม้มันบังไอ้นี่หมดเลย
สามร้อยเมตร แล้วก็ เลี้ยวขวาเนาะ
ใส่ไหมทำไมหนู
ฮะ <laughs> มีคนว่าเราใส่แมสทำไม
เปิดไปสิคะ
มีคนว่าเราใส่แมสทำไม งง เนี่ย ไม่จับซะงั้น เนี่ย เนี่ย <laughs> โอเค เห็นเขาว่ากันว่าโหดนะครับ โหดนี่ในที่นี้คือทางขึ้น
โหดมันฮา
ทางขึ้นนี่คือเป็นทางขึ้นอย่างเดียวแล้วเป็นบันได คือบันไดมันจะ ทำให้แรงเราหมด แล้วหัวเข่ามันจะปวด คือถ้าเดินขึ้นอย่างเงี้ย ทางลาบดีกว่าบันไดเนอะ อืม
เช้าเช้าพี่อุตส่าห์ซักรอ
ครับ
เอ๊ะไม่ซักอะไร
ซักแบบซักซักรอยคราบข้างล่างไง
ไปเซหนึ่งยัง
อันนี้ก็จะเป็นไร่นะครับ
อืม
บ้านคน
ว่าตอนนี้เราพักอยู่ตรงไหน อ๋อตรงนั้น
พักอยู่เนินข้างบน น่ารักเลย
ถึงแล้วครับ ทางแยก
ยอดเขา ยอดเขาหนึ่งจุดสามกิโลเหรอ
ทางนี้ปะ
นี่ไง
เออ ยอดเขาเทวดาสองกิโลน้ำตกตะเพินขี้น้อยหกร้อยเมตร สองกิโลนี่คือน่าจะ ทางขึ้นนะครับ
นี่เราก็เดินไปยอดแค่สามร้อยเมตร สมมติถ้าเราเดินไป
ครับ
ไปแคมป์ เนี่ยสมมติว่าถ้าเราไปแคมป์ ตั้งแต่เมื่อวานอ่ะอันเนี้ยมันหนึ่งกิโลอ่ะเท่ากับว่าถ้าเราไปนอนบนนั้นอ่ะเราก็จะขึ้นยอดแค่สามร้อยเมตร
อืม ตะเพินขี้ อ๋อ
เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ของที่ชาวบ้านเขาให้เป็นจุดกางเต็นท์แบบ รายได้
อันนี้เราเดินทางนี้ถูกไหมเนี่ย
ไม่รู้ ก็มันชี้มาทางนี้อ่ะ
เดินทาง
ถามเลยใช่เหรอนี่ไงตรงนี้
ทางนี้มั้ง ทางนี้อ๋อเออน่าจะใช่น่าจะใช่ทางนี้แหละ
เพราะมันก็จะมีจุดกางเต็นท์ที่ชาวบ้านมีไว้คือใกล้ๆยอดเขาไปเรื่อยๆ จะได้เดินไม่ไปไกล
เนี่ยหนู
ไม่น่ากัดนะเนี่ย
ทำไมอะลูก
ไม่มีอะไรให้กิน
ไม่มี
ไม่มีจ้าอุ
โอ้ยไม่มี
ไม่มี
อ้าไม่เอาไม่ชอบไม่มาดมมันจะกระจี
ทำไมไม่ขึ้นไปข้างบนล่ะลูก
นี่ไงเดินตามดิ เสียง เสียงอะแบบเหมือนหอกเสบ
เหมือนแบบไม่เจอเจ้าของมานานอ่ะ
กระเป๋าเพิ่ง
แต่ไม่มีอะไรให้กินนะลูก
เพิ่งเดินตามน้องเขาเมื่อกี้
โอ้
โอ้
อ๋อนี่ไง
ไอหมอกวะเนี่ย
แสดงว่าเมื่อวานตรงเนี้ยมันแฉะมาก
อืมแล้วเนี่ยมีแต่รอยรถไถ น่าจะทางนี้ สงสัยจะไปไปด้วยกันมั้งเดินขึ้น
อ๋อเมื่อกี้ที่เขาแงะๆคือเขาแนะนำตัวหรือเปล่า
ตาม
เออนะ
ใช่ไหมแนะนำตัวใช่ไหม หนูชื่อยีดา
พี่ครับ ยอดเขาเทวดาขึ้นนี่ใช่ไหมครับ ครับ
หนูชื่อยีดา
ไกลไหมอะพี่
อะไรอ่ะลูก
<laughs>
เอาน้ำไปสิ
นำมา
แล้วไม่ไปน้ำตกเราไปยอดเขาเลย
ถึงทางแยกแล้วครับ
แม่บอกมาสนใจอ่ะเนี่ย
จะพาไปไหน แดง แดงจะพาไปไหนไม่ไปน้ำตกจะไปยอดเขาเทวดา
ไปกิน นำไปดิ
พี่ขอจะไปน้ำตกจะไปน้ำตก
อ๋อไม่ใช่น้ำตกมันเป็นทาง เป็นลำธารที่แบบ
นางไม่มาหรอก
ไม่น้ำตกมันไปขวามือที่เขา
อืม
สงสัยนางไม่เคยมาตรงนี้แน่เลยนางไปแค่น้ำตก
เท่าไหร่อ่ะ สองร้อยห้าสิบ
อ๋อมาส่งแค่น้ำตกเฉยๆเหรอลูก
มาส่งทางแยก
แล้วก็ไปเองนะกูเหนื่อยแล้ว
แล้วรองเท้าก็เปียก <laughs>
นะโอ้โหดูถูกไม่เพราะเขาเขาก็ต้องดูก่อนว่านักท่องเที่ยวไม่อยากไปน้ำตกใช่
มาไหม
เชิญครับ
ไหม
เชิญเลยนำเลยลูก
พาเราไปยอดเขาหน่อย
ไม่ให้เรานำ
หน้าหน้าหวานแล้วเนี่ย
ลื่นปะเนี่ยระวังโอ้โห ตรงนี้ต้องแนวนี้นะ
ลึก แกระวังลื่นแล้วกัน
จับมือกันไป
อืมโอ้โห ครึ่งรองเท้าเดี๋ยวดึงกางเกงยีนขึ้นก่อน
เอาต้องลงก่อนเออ นี่ไงได้ซื้อกันน้ำของ
เป็นไงล่ะขายาวเป็นไงล่ะ
เดี๋ยว
ระวังนะโหเขาแก
ฟินเลยอ่ะเล่นน้ำอ่ะ เรียบร้อย ไปลูกไป
โอ้ยไม่แพ้ยุงเลยนะเต็มมันอ่ะขาแกน่ะ
ไหน
เห็นไหมเนี่ย
อ๋อมดเลยดิ มดหรือยุงไม่รู้
ไม่แพ้ไม่แพ้
เรียบร้อย เปียก เห็นอย่างเงี้ยตะตุ่มนะครับเนี่ย <coughs> เรามีไกด์ท้องถิ่น ต้องเดินขึ้นอีกกิโล โอ้โห โอ้ดูทางดิครับ เนี่ย เนี่ย อือหือชัน ชันมากแล้วเป็นหินหินลอยด้วยครับเนี่ยหินเล็กๆเนี่ยแหลมๆคมๆเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าคนกับหมาใครจะหมดแรงก่อนกัน ถึงแล้วใช่ไหม
ขั้นบันไดอยู่นั่นไงไม่ถึงยอดนะ กินน้ำเหมือนกัน
เริ่มต้น
โอ้ยยังจะตามมา
จะขึ้นไปส่งไหมเนี่ยเพื่อน ฮะแดงอ่ะ พักก่อน โอ้งั้นเดี๋ยวเราพักกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาอะไรเทให้หนูล่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วพักแป๊บหนึ่งห้านาที โอเคครับ
อ้าว
ไปครับไปเดินขึ้น โหรอด้วยอ่ะแดง ไปลูกไป นำไปสิ หรือหมดแรงแล้วเนี่ย ฮะ ไป ตามจริงว่ะ โอ้โห ทาง ระยะทางเก้าร้อยเมตร ป้ายบอกว่าใช้เวลาเดินประมาณสามชั่วโมง จะถึงแล้วสามชั่วโมง ไม่น่าจะเต็มที่อะผมให้ประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าทางมัน บันไดอย่างเดียวครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปก่อน เดี๋ยวถึงจุดแวะพักเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ โอเค ดูทางหน่อยครับ ขึ้นอย่างเดียว โอ้โห เราต้อง กั้นใจ สู้ๆ <laughs> เราเดินขึ้นมาประมาณ สี่ร้อยกว่าเมตรแล้วนะครับ เจอเชือกตรงกลาง แสดงว่าตรงนี้ชัน มากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปไปพักข้างบน จุดพักห้าร้อยเมตรนะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า โอเค ลุย
แล้ว
ถึงแล้ว
ให้ถึงเถอะ เออ ไม่อย่างนี้ทั้งทางเนาะ
เนาะ ถึงแล้วครับผม เห็นยอดเจดีย์แล้ว แปดร้อยอ๋อนี่คือแปดร้อย ถ้าอีกร้อยหนึ่งคือจุดชมวิว
เออ ไม่ชั่ว
โอ้ลื่น ถึงแล้วครับ ยอดเขาเทวดา สูงจากน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม มุมนี้อุทัยธานี อันนี้น่าจะเป็น วิวของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ โอ้ เราก็มาถึงจนได้ สุดยอด เหนื่อย กี่โมงแล้วอะ ขึ้นมาตอน
สิบโมงกว่า
สิบเอ็ดเอ้ยสิบโมง
สามเอ็ดเหรอ
ใช่ประมาณ ประมาณสามสิบสี่
ถึงชั่วโมงไหม
ชั่วโมงหนึ่งพอดีนะพี่ว่า
โอ้โหหมอก
มุมนี้กาญจนบุรีนะครับ
ทะเลหมอก แต่ถ้าตอนเช้าน่าจะสวยน่าดู
ใช่
โอ้นั่งก่อนนะ มึงไปนอนตรงนั้นได้ไหม แดดจะส่องไหม ไหนถามเลย ขออนุญาตเออยุงเลย ที่เลยยุงอย่ามานะขอนั่งพักยาวหน่อย อุ้ย ตามไม่เหรอ
นี่นะครับ
ไม่โทร
ผู้พิชิตยอดเขาเทวดา <laughs> หมดสภาพกันเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
สิวสิว
ตามมา
อุ้ย มามา สิวสิวแล้วสิวขึ้น สิวสิวไม่เดินง่ายนะ
อันนี้จะเป็นวิวข้างล่างนะครับ เรากางเต็นท์ตรงไหนวะเนี่ย ไม่น่าจะเห็น <laughs> เพราะเราเดินมาจนถึงทางขึ้นนี่ก็ หนึ่งจุดสามกิโลแล้วครับ โอเค โอ้ย <laughs> โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินลงนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักกี่โมงอะนะ ดูในการอยู่กระเป๋าอะ
เที่ยง ไม่รู้อ่ะ
น่าจะเกือบเกือบบ่ายแล้วอ่ะ
เที่ยง
เที่ยงนะเหมือนเที่ยง
ไม่เพราะเพราะตอนแรก
เออ
เที่ยงกว่า
ก่อนที่เนี่ยเที่ยงยี่สิบ
หรออืม
อืม
น่าจะเกือบเกือบบ่าย
โอเค เดี๋ยวเราเดินลงเลย ต่อไปก็เก็บเต็นท์อาบน้ำแล้วก็กลับเลย แต่ก็อย่าลืมคือต้องไปปั๊มตาอุทยานแห่งชาติด้วยนะครับ ว่าเรามาถึงแล้ว เราคือผู้พิชิตเขาเทวดาที่ ไม่ธรรมดาเลย <laughs> เราลงมาถึงแล้วนะครับ ตอนลงกับตอนขึ้นนี่ต่างกันลิบลับเลย ตอนลงประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วน้องหมาที่ตามมาก็ส่งเราแค่ ข้างหน้า <laughs> สงสัยไม่ไหว โอ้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  ลื่น
ตรงนี้ต้องระวังลื่นเลย
ป้ายทางเข้า
เหมือนขาแบบ
อันนี้คือเส้นทาง ที่เราเดินขึ้นไปครับ จะบอกว่าชันมาก เหนื่อย อันนี้คือกฎข้อห้ามต่างๆ แล้วก็ อืม เราจะไม่เก็บอะไรไปนอกจากภาพถ่าย เราจะไม่ทิ้งอะไรไว้นอกจากรอยเท้า ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ขยะขยะ เอาขึ้นไปก็ต้องเอาลงมาให้หมดนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไป จุดกางเต็นท์ตะเพินคี่เก็บเต็นท์อาบน้ำกลับบ้าน
เก็บเต็นท์ ค่ะ
เจอแล้ว ไปส่งแต่ไม่ส่งขึ้นยอด
<laughs> กลับมานอนเฉย
อะไรลูก มันเหนื่อยละสิ
โอ
เออ้
ย
เออ
กลับมาแล้ว
แกถือหน่อย
Thank you นะ
ขอบใจมากนะ น่ารักยัง
น่าร
สวยัมากนำทาง
ก
เฮ้
บ๊ายบายนะ บายบายบาย
ปลาแดงปะ
ขอให้มีนักท่องเที่ยวมาหาเยอะๆนะจุ๊บจ๊ะจะได้ไม่เหงานะ
อันนี้ไกด์ของเรานะครับ
โอ้ยตกใจเออไม่เอาไม่มาอันนี้สิ
ไปส่งทางขึ้นแล้วก็วิ่งกลับมาสงสัยเหนื่อย
ไปไป รถไถมารถไถมา
เอามีสองตัวแม่ลูกแน่เลย แม่ลูก
นี่ อะไรนู่นรถไถมา
อืมอะไรลูก
นี่แถว
ยังไงลูก
เออ
ขอบใจนะแดงนะ
ไอ้อย่าเรียก
ขอบใจนะ
จักรจีไม่เอา ไม่เอาจักรจี ไม่เอาจักรจี
ตัวเล็กดีใจ
รถไถมามา
หลบมาลูกหลบมา ตัวเล็ก ไป ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ขึ้นไปส่งมาพี่เมื่อกี้ ครับ ถึงที่ทำการแล้วนะครับ ยังไม่มีใครมา สักคน อาบน้ำ เก็บของ
มือตกมือ
โหแดดแรงมากเลย เหนื่อยมากพี่ ขาล้าวหมดเลย <laughs> นี่ครับ รถเราที่พาเราขึ้นมาเลอะหมดเลย เดี๋ยวกลับไปพรุ่งนี้ต้องไปล้าง อ่า ตอนผมมาผมไม่ได้ถ่ายทางเข้านะครับ เพราะว่ารีบกางเต็นท์ อันนี้ จะเป็นจุดที่ทำอาหาร นะครับ คือกฎหมายของอุทยานก็คือว่า จะไม่อนุญาตให้ทำอาหารที่มีควันบน ตรงบริเวณกลางเต็นท์ เพราะว่าจะรบกวน นักท่องเที่ยวท่านอื่น อ่ะ นี่ครับป้าย โอเค แล้วก็แฮนด์ซ้ายไป สองจุดนั้น แล้วก็ทางขวา นะครับ ตรงเก้าอี้ตรงนั้น นี่ อันนี้ก็เต็นท์เรา นี่ก็ห้องน้ำนะครับ อีกห้องหนึ่ง แต่ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟ ซึ่งเราเหมาลาน <laughs> เป็นกรุ๊ปแรกของ ประกาศเปิดอุทยานครับ วันที่หนึ่งตุลา เรามากรุ๊ปแรกเลย โอ้ตอนนี้แดดร้อนมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเต็นท์แล้วก็ อาบน้ำเตรียมกลับบ้านแล้วครับ ก็น่าจะถึงประมาณสักตีไปทุ่มสองทุ่มอะครับ เพราะก็ไกลอยู่ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นอันนี้เป็น อี พี แรกของเราอาจจะมีติดขัด บกพร่องอะไรมั่งผมพูดวนไปมั่ง บางทีก็ ติชมมาได้แล้วก็ อ่ะผมจะนำไปปรับปรุงครับผม ไปครับ